สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกช่องแม่น้องเมย์ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่น้องเมย์ก็จะมาวิเคราะห์ฮานอยลาววันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ก็เมื่อวานนี้รัฐบาลไทยทางสมาชิกช่องแม่น้องเมย์ก็คงจะได้กันทุกคนนะคะ เมื่อวานเข้าตรงๆนะคะ หกหนึ่ง บนนะคะ เมื่อวานนี้รัฐบาลไทย ทางสมาชิกทุกคนก็คงจะเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ เมื่อวานนี้ก็ฝากทางสมาชิกกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดของแต่ละคลิปที่ทางช่องแม่น้องเมย์เอาลงนะคะ เผื่อทางช่องแม่น้องเมย์มีทีเด็ด หวยรัฐบาลทีเด็ดฮานอยลาว ทางสมาชิกทุกท่านก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาวิเคราะห์ฮานอยลาวกันเลยนะคะ ตัวเลขวันนี้ก็จะมี หนึ่ง สอง เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ตัวเลขที่แม่น้องเมย์ชอบก็จะมี หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ก็ ตัวเลขที่ทางช่องแม่น้องเมย์นำมาวิเคราะห์ให้กับสมาชิกทุกท่าน ก็อาจจะมีหลุดบ้างเฉียดบ้างหรือเข้าตรงๆนะคะ ทางสมาชิกทุกท่านก็คงไม่ว่ากันนะคะ ก็ขอให้สมาชิกทางช่องแม่น้องเมย์เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องแม่น้องเมย์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ